突然ドアを叩く事件の予感 Welcome to in this city この街には涙は似合わないぜ。闇に潜むキーワード見つけ出そう。一人では。
โอเคสวัสดีนะครับ
สวัสดีนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมโมทอทีวี เอ๊ะเดี๋ยว
นี่ต้อนรับเข้าสู่ RPTV นะครับ
ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเราแย่งกันเปิดรายการก็คือคนละแคมครับ
ครับ ก็กลับมาสู่ Survival ของ
Minecraft Survival Co-op part ที่6หรือ5นะ
ครับ 66
6
นี่ก็มาอยู่กันที่part
ก็
ที่6สำหรับ Minecraft กันนะครับ แหมเริ่มขี้เกียจแล้ว
อย่าเพิ่งขี้เกียจดิ
ก็ นี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟไกอา
เซิร์ฟไก่อา
จบครับ นอน
กับ Minecraft เวอร์ชัน1.5 นะครับ
ก็ได้เล่นกันมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่ามีปัญหาหน่อย ก็เลยถ่ายกันใหม่ นะครับ
ครับ
เรื่องพื้นที่การสร้างบ้านนี่แหละ โอเค สร้างเลยแล้วกัน
นั่นเล็กเราสร้างตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ตรงไหน จะเจาะหินเข้าไป
รู้ทันอีก
ก็แล้วแต่เดี๋ยว คิดว่าจะทำเหมือนโมนะ
เนี่ย
คือเดี๋ยวทำเป็นมินิเมืองแล้วไซมินิมันเป็นเมือง mini size กันแล้วกัน
เป็นไมมินิเสือง
เดี๋ยวขุดมั่ง นี้ก็จะมาเจาะ
เจาะ
เข้าไป ข้างในตรงนั้นนะ
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าคนนี้เขาคือใครเขาก็คือแอดมินใหญ่ประจำ เขาก็คือแอดมินคนหนึ่งในเซิร์ฟเนี้ยแหละ ไปสิครับไปสิครับไปไปไป
อยู่ไหนวะ
ออกไป
กูไม่เห็น
ออกไป
โอเค จะทำการเจาะภูเขาแล้วนะครับ
ออกไป ไอ้ เฮ้ย
เอ้ยไม่เล่นสร้างบ้านแบบ เจาะเขาแบบนี้มานานแล้วอยู่รวมกันเลยไหม
ฮะไม่เอาอ่ะ
แม่งเจาะเขาเหมือนกันก็ต้องอยู่รวมกันดิ
โอ้
แค่เจาะเรียกเจาะไปทางเดียวกันด้วยวะ
มัน เฮ้ยคนละทางเฮ้ย
ไม่เอาเราจะเจาะไปทางเดียวกับนาย
อาจจะ
เราจะเจาะนาย
ฮะ เอ้ยเราลืมโต๊ะครับบอก
ข้างนอกไงเอาไว้นั่นแหละ
หยิบมา
โอเค
โอเค
โมเก
แปลดิฮลิก
ไม่ว่าโอ้โห
แปลดิ
เขาบอกว่า if you not want to see me I will DOP because ขี้เกียจแปลจบ
อ่ะช่างแม่งครับรู้สึกว่าเขาจะ DOP ผมก่อนในระหว่างที่ถ่ายมั้ง แปลมั่ว
โอเคนะครับเป็นคนที่รู้หลักการเหลือเกินแม่
ฮะ
ดีมาก มันจะได้ไม่เอาเปรียบกูนะฮะ คือได้ยินเสียงซอมบี้แหม่งๆปะ
ฮะเสียงซอมบี้ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงฮันลิก
โอ้ไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้เหรอ
อ่ะอีชัว เสียงเกมเราแค่5ไม่เป็นไรมั้ง โอเค ท่านเล็กจะเจาะไปตรงไหนถึงตรงไหน
กูไม่รู้กูขุดโคอยู่ก็แค่เอาแบบว่าเป็นที่พักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
เป็นบ้านในคืนแรก
Yes sir เอ้ยแม่งกูจะเล่นตั้ง30 นาทีเลยกูค่อยออก
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี้เป็น Minecraft Survivor ของท่านลิก part ที่6แต่ของผม part แรกนะครับ
มันต้องมีการแถลงไขก่อนอะไรอย่างนี้ด้วย
ฮะโอ้เผื่อคนไม่รู้ไง
ก็มันก็น่าจะมีอ่ะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น Minecraft Survival ธรรมดาแล้วไอ้สัตว์ เก็บโต๊ะค้ามายังเนี่ย
ฮะเก็บมาแล้ว
โอเคจะได้วางโต๊ะค้าตัวเอง เพราะว่าโมเอาไปใช้
ใครชักไก่วะ
ครับ โอเคได้ประตูบ้านละ
โอเคในเมื่อเราได้หินมาจำนวนหนึ่งแล้วเราก็ทำการลาก่อนอุปกรณ์ไม้
ผมต้องใช้ให้หมดก่อนค่อยค้าใหม่
มา ถ้าอยากประหยัดเวลาใช้วิธีนี้ดีกว่า
ไม่ไงผมไม่รีบ
แต่มันจะกลางคืนไง
ก็ไม่ไง ผมไม่รีบ
กูรีบ
ก็กูไม่รีบอ่ะ
แอดมินออกไปแล้ว
มาบอกโอพีหน่อย
เรานึกออกแล้วว่าเราลืมอะไร ลืมคราฟทอส
ลืมอะไร
มีหน้าละบ้านมืดมืด
กูมี เฮ้ยเดี๋ยว มีขยะตั้ง200 ชิ้นมีหาอะไรบ้างวะเนี่ย โอเค พี่ขุดฟังต่อหน้าต่อตาครับใหม่ ไม่เป็นไร
บิ๊กแอคแหกปาก ใครทักสกายวะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูแล้วกัน อ่ะอีกแล้ว
ไปทักก็อย่าเพิ่งตอบเลยแล้วกัน
เอ้ยมึงหยุดแชทกันก่อนนะ <laughs> พวกนั้น
โอเคเรียบร้อย แม่บ้านกูนี่เป็นห้องเลยทีเดียว
มันก็แชทกันมันเลยฝั่งนู้น <laughs> มีบ้านหรือสระน้ำวะ <laughs> ไม่มีหลุมด้วย
กูไม่รู้ครับ กูขุดอย่างเดียว
ขุดทอง
เอาหลังแค่นี้ก่อน เอ๊ะขุดเพิ่มเลย ง่วงนอนว่ะ
ไปยอย
อุ้ย
โอเคเราก็ทำการคราฟเตาเผา แล้วก็
ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับจะทำบ้านให้สวยก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยทำ
<laughs>
ให้แบบวันแรกก็โอเคพออยู่ได้นะพออยู่ได้
ส่วนของข้าน้อยจะไม่เน้นสวยก่อนในช่วงแรกแต่พอรวยเมื่อไหร่ค่อยมาปรับแต่งให้บ้านเต็มด้วยหินแล้วก็วงจรต่างๆไม่ได้หรอกครับถ้าขาดวงจรเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวคิดไว้ว่าข้างหน้าตรงที่เป็นลานหินน่ะ จะทำการตกแต่งด้วย
ไอ้นี้เราจะทำให้เป็นหมู่บ้านหรรษาของเรานะครับ
แม่งก็ทำไงทุกเซิร์ฟนะ
ใช่ โอเคเราทำการเก็บของไว้ในกล่อง ความจริงในเซิร์ฟที่ตายของไม่ตกอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บหรอกแต่มันรก แล้วก็อ่ะโกโคบีนไปตัด
ไม่สนนะทำบ้านอย่างเดียว
เอาแค่ก้อนเดียว ขี้เกียจตัดมันแหลก แล้วก็ไปหาล่าสัตว์สัมภเวสีต่างๆนานาเจอแมวนี้ไม่ต้องฆ่านะครับมันไม่ได้เนื้อ วิ่งตามตูดแมวว้า
ไหนมันไม่ได้เนื้อไงแล้วตามทำไม
ฮะ
<laughs>
ก็เผื่อมันพาเราไปหาอาหารไง
โอ้ฮะหาพี่หาน
สี
แตกโอเค พื้นเอาพื้นแบบไหนดีว่า
วิ่งตามแมวสนุกเลยกูหาอาหารไม่เจอ อาหารอยู่ไหนเฮ้ยติดที่อะไร
พี่หาน ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยคนที่มาดูแคมกูนี่เบื่อแน่นอนนะกูขุดบ้านอย่างเดียวเลย
โอ้ยโอ้ย ส่วนของเราก็ล่าทั้งที่ไม่เจออะไรเลยครับ Yes โอเคไหม เราไม่แหลกแต่คลิปอาจจะแหลกนะครับ ไม่ใช่อาจจะ แหลกแน่นอนถ้ามาดูแคมป์ผม เพราะฉะนั้นทำใจ
พยายามทำใจ
รู้สึกเหมือนเนื้อมันผิดหรือเปล่าถ้า
<laughs> กูยังไม่รู้เลยกูร้องเพลงอะไร แหม เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปย้อยละ นะโมนะ
ไปท่านเล็กไปยอยทุย เอ้ยในเมื่อเราไม่ได้อาหารเราลืมไปบ้านเราต้องมีกระจก
โนไม่เอาฮะเราเอาประตูบานเดียวก็พอละ
ไม่เอาเอ้ยเดี๋ยว ไอกระจกน่ะเผื่อในอนาคตเราจะเอาไปคล้ายๆเป็นขวดทำยาไง ต้องเก็บไว้ก่อน
ผมไม่ทำละไอ้ ทำไม่เป็น
เจริญ โอเคต่อ
ตลอดละ
ไม่ตัวบัณฑิตแคมของนั้นมันไม่ใช่ตัวเต็มไง บัณฑิตหรือแบนดิอะไรสักอย่าง บัณฑิต
บัณฑิต เจ้าคือบัณฑิต
เราก็ยังไม่เจออาหารกันเลยนะ
แกคนเดียวสิ
ฮะ
แกคนเดียวสิยังไม่เจออาหาร
<laughs> กูคนเดียว
ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยขุดบ้านอย่างเดียวเนี่ย แม่ เดี๋ยวออกไป
บ้านเราเอาหลังเล็กๆก่อน
มาแบ่งหน้าที่กันดีกว่ามา
ฮะ
โมเนี่ยเป็นแผนกฝ่ายจัดการเรื่องอาหาร
กูเหรอ
กูตกแต่งภายนอก
เนี่ ยบอกตามตรงกูเดินมาตั้งนานยังไม่เจอเลย
โอเค รีบหาสิ
ฝั่ง
อย่าอู้
นู้นก็ตะแวดตะแวดกันใหญ่เลย
กูก็ตั้งหัวแดงไว้แล้วไม่เป็นไร
เอื้อตก
บ้านกู มึงจะหลากสีหลากสันเกินไปแล้ว
เรารู้สึกงั้นเราเจอไบโอมที่อาจ จะมีบ้านของแม่มด พ่อแม่พี่น้องมด
มึงยังไม่เลิกอีกเลย มุกตบไก่เนี่ย แม่ง
เราไม่รู้เราจำมาจากคลิปลุงพีเย่ เอาเจอเกาะอุ้ยว่ายน้ำ
โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน คราฟเตา ปุ๊บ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  นานๆทีเห็นกูมีประโยชน์นะเนี่ย จริง
ฮะ
นานๆทีกูถึงจะทำอะไรที่แม่งมันมีประโยชน์กับตัวชีวิตกูเองมั่ง
เออ ทำไมไม่มีสัตว์เกิดเลย
ต้องล็อกกล่องด้วยปะ
หมูหมากาไก่อะไรไม่เกิดเลย
ฮะ
ฮะ
ต้องล็อกกล่องด้วยปะ
อ่า ล็อกก็ได้ ใครมันก็ล็อก
เกลียด ขี้เกียจ ใครล็อกดีกว่า
เกิดอะไรขึ้น
ว่ายังไม่น่าจะมีคน ล็อก
เราไม่เจออะไรให้ล่าเลยเก็บเห็ดไปทำซุปเห็ดดีไหมเนี่ย
เก็บซุปเห็ดไปทำเห็ด
เอามันไปเก็บ
ขอโทษ
โทษมันซื้อจากไหนอะเราจะได้ซื้อให้ นายขอแบบนี้เราไม่มีให้ทุย
แม่ เราเล่นนะสัตว์ ไปยอยเถอะ
กูไม่ยอยกูจะออนแข่งกับเซเว่น เฮ้ยเราเจอปลาหมึก
โอเคนะครับไปข้างนอกเอ้ยไม่เอาโฟกัสไปเยอะดีกว่า
ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกเอ้ยตายตายเก็บ ของ drop แล้วหล่นทะเลกูอีก
จริงๆอยาก ไอ้นั่นนะ
อยากไอ้นั่นนะ
อยากจะเอ๊ะทุยอยากจะ TPA ไปหาโมนะ จริง
เหรอ
แต่ว่า มันไม่สบายไง
โอ้
โอเคเรียบร้อยโอ้งามงามไส้
โอเคเราก็ทำการกลับเนื่องจากเราได้เห็ดไปทำซุปเห็ดแล้วนะครับ
แล้วกูจะออกมานอกบ้านทำไมวะเนี่ยไปหาอะไรเล่นดีกว่า เนื่องจากว่า พื้นที่เรามันมีหลายไบโอมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ธรรมดา จังเกิลหรือแม้แต่ทุ่งหญ้าสวานา
ทุ่งหญ้าสวรรค์
มันก็มีหมดเลยเอ้ยแต่อยากได้ไม้ดำว่ะ จะมาทำกลวยสลับประจำ
แต่ไม่มี อยากได้เมลอนเอามาทำเมลอนแมน
หน้าทำ เดี๋ยว เราเก็บเม็ดซีดก่อน
เรามีอยู่4 อันแล้ว เราก็ขยายพันธุ์
จะเอามาปลูกด้านนอกเลยไง
อ๋อ ซุปเห็ด เราได้อาหารแล้วครับ มันเล็กอยู่ไหนเอาอาหารไหม
ได้อะไรอ่ะ
ซุปเห็ด อยู่ไหนวะ
มาก็ได้ อีกวันด้านนอกนี่มาเก็บเม็ดซีด <laughs> ไปเพาะปลูก
ไหนส่วนไหนของข้างนอก ข้าไม่เห็นท่านในมินิแมป
กูก็ไม่เห็นมึง
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดินกลับไปนะ
เฮ้ยปีนไม้ อ่ะตก
โมไหม มันจะไร้ประโยชน์นะ แม่งไร้จริงๆด้วย
ใจร้าย อยู่ไหนเนี่ยท่านเล็ก
เห็นกูหรือยังในมินิแมปอะ
อ๋อ
คนละทิศเลยฮะ
อ่ะนี่ท่านเล็ก อุ้ยผิดโทษ
ไปแล้ว
เอ้ยเน่เน่เน่เอา
ขอบคุณมาก อ้าวประตูบ้านหาย
เราไม่มีประตูบ้าน
เข้าผิดรู
เล็กเมา
โอเค ขอโทษ เดี๋ยวทำป้ายแปะไว้ก่อน รู้สึกจะไม่ปลอดภัยจริงๆแล้ว ตึ๊บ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 อ้าวไม้ไม่หมดเอ้ยไม้หมด
เรามีไม้อยู่หน้าไหม
ไอ้ไม่หมายถึงไม้ในตัวเนี่ยมันอยู่ในรัง นี่กูเมา นมโกโก้หรือไงวะ ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ
บุกบ้านลิก บ้านหรูมาก
โอ้ไหนวะนี่ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังดีกว่าบ้านเราอ่ะ
ก็เดี๋ยว ทำฟาร์มข้าวกันไหม
ฮะ จะรีบไปไหน
ยังไม่มีกระแป๋งเลย ที่หลังดีกว่า ไปลงดันกันไหม
ไปดันกันไหม
ถุย
ก็ไปลงดันไง ไหนคิดเป็นอะไรเนี่ย
ไปดันกันไหม เนี่ยคิดจริงเนี่ย คิดจริงเลย ตบกูทำไมหน้ากูเหมือนพ่อมึงเหรอ
อ่ะสวัสดีครับพ่อ
อุ้ย ไปนอนเถอะลูก โอเคเดี๋ยว ถอดเข้ากู
เอามา เอามา
สักครู่
ระหว่างที่ท่านเล็กกำลังคุยของก็จับท่านเล็กยาลานิก้านะ
ไม่เป็นไรกูชอบ
ไปละ
นี่คือวิธีจัดการกับเกย์นะฮะ หลายๆคนต้องใช้นะฮะ
กูไม่ใช่
คุณอาจจะต้องใช้มัน ในยามคับขัน
วาง
ไปนอนเถอะครับ ไอเฮียเลิกเล่น ปะลงดัน
กลางคืนเหรอ
อ้าว
เช้า
เมาถั่ว หาด้านลงหรือจะขุดตัวเอง
หาดันลง ถ้าหาดันลงมันจะได้แร่เยอะกว่านะทำไมวะ เมื่อกี้เสียงเบาไหมเนี่ย
อ้าว เบา แต่คิดว่าถ้า ขุดเอาเองเนี่ย ได้แร่น้อยกว่านะ
ทุย
<laughs> ไม่ไงถ้าแบบว่า ถ้าขุดเอาเองอ่ะมันเปลืองด้วยใช่ไหม
อ่าฮะมันเปลือง pickaxe แต่ได้หินเยอะซึ่งหินเขาน้อยต้องเอามาสร้างบ้านไง แต่ เดี๋ยวขี้เกียจ อันเล็กรอกูด้วย
โอ้ ใครจะไปรอไม่ใช่เอ้ย จำ
แอะจะตายแล้ว อันเล็กเราอิ่มทิพย์ก่อนได้ไหมเนี่ย
เอ้ยชัวร์เค จะไปทำเกาะไผ่กัน
เกาะไผ่อีกแล้ว
นะครับ แต่พื้นที่เราเนี่ยอันตรายนะเราว่า
ทำไมมึงไม่ให้กูตาย เหรอ
มันใกล้สปาวด้วยไง แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันดีตรงที่คนน้อยฮะ
เฮ้ยตัวอะไร ใช่เซิร์ฟล้างครับนานๆทีจะมีคนเยอะ
คือ นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะเท่าที่เห็นมาเนี่ย
เราอิ่มทิพย์เรียบร้อย ทำการทับแบ็ค
ไม่รู้ว่ารอเก็บ sugar cane ซึ่งเจอแล้วโมะหิวอ่ะ
อิ่มทิพย์
อะไร แถวนี้แม่งไม่มีหมูเลยเป็นเซิร์ฟที่ไม่ กูไม่รู้ฮะ ซอมบี้เยอะโหกฮะ
เดี๋ยวคลิปกูตัดตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้
ไม่รู้ครับ งั้นเลิกหวังซะเถอะเดี๋ยวกูหาเวอร์ชันเต็มให้มึงเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปทางอย่างเงี้ย
ผมเจอแต่โจทย์ว่ะไม่เจอแร่อะไรที่เป็นสำคัญต่อปรัชญาชีวิตกูเลย
กูเจอ ไม่ที่เทียนเล็กไม่เจอก็คือกูโดไปหมดไง
แม่อีเลว
เราไม่ได้เลวเราเร็ว
อู้ อู้ อู้ยอู้ยเอ้ย ว้าว
เสียง ใครถูกบอม
นี่ นี่ เอาเอ้ย
ลาวา
ของข้า
ลาวา
โมข้างบนมีลาวา อยากให้ขุดไหม เดี๋ยวขอดูแมปแป๊บโอ้ห้องลาวาอย่างใหญ่เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาต่อดีกว่าโม
อ่ะสำหรับ part นี้เราจบแค่นี้เลยไหมครับรู้สึกเหมือนนานเกินไปละ <laughs> ที่จะเล่นด้วย
นานเหรออยากเล่นต่ออ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้ part ที่6ก็ขอจบกันเป็นเพียงเท่านี้นะครับมาเจอกันใน part ที่7 part หน้านะครับ วันนี้กับผมกับโมก็ลาไปก่อนนะครับ
ลาก่อนครับขอให้โชคดีโอ้ยซอมบี้อย่าตบกูอย่าอย่าอย่า
ก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน
อากเอือกเอือก
นะครับคุณลิกศิลาอ่างล้างแมวนะครับบ๊ายบายจุ๊บรักทุกคน
โอเคขอให้พวกท่านโชคดีครับบาย
คัดแล้ว